เฮ้ยไปแล้วทีนี้
ทุ่งวังแถวทุ่งวังใช่ไหมครับ
ครับขึ้นวังครับ
เออ ไม่ต้องบอกนะครับนี่ มืออาชีพครับ อย่างเร็วเลย ทุกวันมัดอยู่ไหน
สวนครับ
ฮะ
สวนครับ
อยู่สวน
รอบัตรอยู่โรงเรียนตอนนี้ไปสวน
อ๋อไปอยู่สวนนะครับ ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้เราพามาดู พ่อใหญ่อีกหนึ่งเชือกนะครับ พ่อใหญ่ ชื่ออะไรควานอิง
ตาครับตาแสนดีครับ
คุณตาแสนดีครับผม คุณตาแสนดี มาเข้าซุ้มคุณแม่การดานะครับนี่แม่การดาอยู่นู่นครับผม อายุกี่ปีแล้วนี่คุณตาดิ
ประมาณห้าสิบกว่าแล้วครับ
ห้าสิบกว่าๆแล้ว โอ้ผิวพรรณก็ยังดูดีเลยครับนี่ นิ่งมากเลย ในงาฝั่งไหนที่เขาหลุด
ทางขวาครับ ทีนี้งอกแล้วงอกใหม่แล้วครับ
งอก จะออกเหมือนเดิมไหมนี่
ก็เหมือนเดิมเลยครับ
น่าจะงอนเหมือนเดิมใช่ไหม
งอนเหมือนเดิมเลยครับ
อ๋อ
เรื่องป้าเจอเป็นไง
ฮะ
อยากกับพนมเหรอ
มา
อยากกับพนม
โอ้ก็ได้เปิดวิ่งขึ้นไหม
ไปไม่ให้ ไปไม่ล็อกคืนนี้ล็อกเลย
ออก นิสัยเป็นไงบ้างนี่นิสัย
ใจดีครับ
นิสัยดี
ครับ จับได้ทุกคนครับ
ใครก็จับได้
ครับ
คุณตานี่ก็นิสัยดีนะครับ มาอยู่กับเรากี่ปีแล้ว
สามสิบแล้วครับแต่ นานแล้วครับแต่ผมน้อยๆเองเด็ก
ก็มาอยู่บ้านเราก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับนี่ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับคุณตาแสนดี คุณตาแสนดี
ครับคุณตาเซนดี
เป็นช้างอยู่ในโครงการคนอาณาจักรครับผม จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็คุณแม่การดาครับ อีลาคุณแม่ของอีลาคำแพงนะครับ มาจีบมาจีบ มาจีบกันบ่
เต้นกับดาดาครับคนนี้ครับ
อืม โอ้ ก็ผิวพรรณดีนะครับนี่ ผิวพรรณดีมากเลยนะครับนี่ดูผิวพรรณแกนะครับ
Tidak benar.
ฝั่งนู้นก็พี่แสนคำ แสนคำ ครับหน่อยเร็ว มานี่หน่อยมานี่หน่อยคำ มานี่มานี่มานี่ ครับหน่อยเร็วเสียงหน่อย เสียงหน่อยสวยสวย สวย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  กวักมือดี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 เสียงด้วยเสียงด้วย เสียงด้วยเสียง นี่ นี่ไหมเสียงด้วยบนสูงบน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 มามานี่มานี่ เสียงด้วยเสียงกวักมือกวักมือกวักกวักดีๆกวักกวักกวักเออ ครับผม สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
จะไปทางไหนครับ
นี่นี่แถวๆนี้เองวันนี้ไม่ได้ไปแห่ครับไปเขาจะยกบ้านใหม่
อ๋อไปเป่าน้ำมนต์
ก็น่าจะประมาณไปเสริมดวงเสริมบารมีช้างเหยียบนาพญาเหยียบข้าวประมาณนี้แหละ
อ๋อครับผม
หรือว่าเขายกไว้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นว่าเขามาหาไป อ่า
ไปทุกงาน ขอ ขอแค่บอก
รับทุกอย่าง ถอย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 มาใจมาละ
ก็พลายหนุ่มเสกอายุสามสิบเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วสามสิบเท่าไหร่
โอ้สามเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
ครับ
โอ้
เกือบถูกหวย
อ๋อขาดอีกแต้มเดียว
ขาดแต้มเดียว
โอ้ย เสียง โอ้แต่ทำไมดูอ้วนนะครับ
หลุดสายบอกอ้วนอยู่
ดูอ้วนมากเลยครับนี่
โอ้สายหลุดสาย
เอออ้วน
อ้วนครับทีนี้
ปีนี้อ้วนครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆด้วยนะครับนี่
ทีนี้อ้วนมากครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่แดนไกลด้วยนะครับ
อ้วนๆจะรอตกมัน ตอนเข้าพรรษา
งานนี่
เอา
จูชื่อไปจูแกลึง จูแกลึง
เห็นว่าพลายสักใบงากระเด็นหรอบ่
ครับ
เป็นยังไงกระเด็นออกเยอะไหม
สามกิโลหนึ่งขีดครับ
โอ้
ศอกหนึ่งครับ
ทางเดียว
ข้างเดียวข้างซ้ายครับ
ที่มันเลยไปนี่เนาะ
ที่มันอยู่ข้างบนครับใช่ครับ
ที่มันเลย
ตัวเกยอยู่ข้างบนครับ
อ๋อ ตอนนี้น่าจะมีเจ้าภาพจองแล้วมั้งนี่
ก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ละครับก็
<laughs>
แต่ส่วนมากแกไม่ค่อยขายแล้วครับ
เก็บอย่างเดียว
แกเก็บไว้ครับ
เหมือนเหมือนกัน
อันเก่าอันเก่ายังอยู่ด้วยครับ อันเก่าตอนเขาหักตอนวัยรุ่นก็ยังอยู่
ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ นี่ก็จะเก็บไว้
ครับเก็บไว้ เขาบอกเก็บไว้ให้ลูกให้หลานครับ
ครับ ฝากไว้เลย เออเดี๋ยวก่อน ยังไม่เก็บดีเลย
<laughs> อยากขึ้นรถแล้ว
อยากไปแล้วครับอยากไปแล้วเดี๋ยวใจเย็น
อยากอยากอยากไปแล้วครับมาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
เฮ้ย
คือช้างนี่เขารู้นะครับ เขาอยากไปเพราะอะไรนี่เขารู้ครับ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน
เขาอยากไปนี่เอ๊ะ
ก้มหัวลงก้มหัวลง มีดินไหม หัวลงลงหัวหัวลงลงเลยหัวลงสั่งหัวลงเลย หัวลงเลยลงตามหัวลงตามหัวลงหัวลงสั่งเถอะนะตามหัวลงเลยลงอีกลงอีกตามหัวลงอีก
พ่อพลายหนุ่มเสกเคยเคยหักไหมครับ
เฮ้ย ตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่เหมือนกันหัวลงสั่งเถอะฮะ หัวลงเลยลงลงอีกหัวหัวลงอีกลงอีก
อืม
เนี่ยเหยียบสายอีกขายกเยี่ย
ไม่ไหวแล้วครับอยากแล้วอยากแรงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเหยียบสายอีก เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้กินไปไหนนะฮ่าฮ่าฮ่าเข้าไปฮะ เดี๋ยว เป็นมวยด้านนั้นไงมวยมวยที่ไหนฮะเฮ้ย
<laughs>
มามามา มามวยมวยมามา มา เดี๋ยวมามาเดินมา มามา มา เดินมามา มามา
ปกติเขาตกตกมันเดือนไหนครับนี่
ส่วนมากก็จะเป็นช่วงพฤษภามิถุนาประมาณนี้
ก่อนเข้าก่อนเข้าพรรษา
ก่อนเข้าพรรษา
เป็นประจำทุกปีเลยใช่ไหมครับ
เป็นประจำทุกปีแต่จะมีบางปีมีอยู่ครั้งหนึ่งปีที่ผสมพันธุ์น่ะที่ปล่อยใส่น้ำผึ้งอ่ะ
อ๋อครับผม
สิบเมษา
อันนั้นออกเมษา
สิบวันที่สิบเมษามีอยู่ครั้งเดียว
อ๋อ
นอกนั้นก็จะพฤษภามิถุนา แต่เมื่อก่อนประจำประจำกรกฎา
ครับ ครับ
ที่เขาจะตกอยู่ช่วงนั้น
ก็ส่วนมากเขาจะออกก่อนเข้าพรรษาเป็นประจำ
ครับ ก็ประมาณนั้น
อืม
เราอยากอยู่ให้งานก่อน
แต่ก็ ก็ก็ดูเนื้อตัวแล้วปีนี้อ้วนครับ
อ้วนครับ
อ้วนมากเลยครับอ้วนมากเลย เป็นช้างพลายที่ กินอาหารไม่ค่อยเลือกนะครับนี่เชือกนี้นะครับ
กินได้ทุกอย่างครับ
เพราะว่าแกนี่ต้นแกต้นอะไรแกกินหมดนะครับนี่
ไม่มีเลือกกินได้อย่างเดียว
ครับผม กินอย่างเดียวครับ
ฮะ ประมาณที่เอ้ยประมาณที่เอ้ยที่ไหนที่ว่านาเนี่ย
เออ อลังการงานสร้างครับ ก็ ช้างรุ่นนี้นี่ ต้อง เขาเรียกว่าต้องรักษาอย่างดีเลยนะครับนี่ ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษหน่อยนะครับนี่
ต้นนั้นมันลื่นแล้วมันไม่ค่อยอยากจะถู ต้นมันลื่นช้างเลยไม่อยากจะถูมันลื่นใหม่ๆอยู่
อ๋อ ไม่ค่อยมีอันนี่
เขาเลยถูดี
มันไม่ไม่ค่อยกระด้าง
ใช่
แต่อันนี้มันกระด้างครับมันยัง
<laughs> อันนี้ไม่ค่อยได้ถูครับต้นนี้
ครับไม่ค่อยได้ถู
เอาละครับทีนี้
เสร็จแล้วครับ
น่าจะประมาณว่าประมาณนี้แหละวันนี้
อยู่ที่ไหนครับนี่ขึ้นบ้านนี่
บ้านโคกระโตดครับ
อ๋อ
ไม่ไกล
โคกอาโตด ไอ
อาโคอาโตด เฮ้ยไปแล้วทีนี้
ทุ่งวังแถวทุ่งวังใช่ไหมครับ
อ่าขึ้นวังครับ
เออ ไม่ต้องบอกนะครับนี่ มืออาชีพครับ อย่างเร็วเลย เอา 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 เออ ชึบ เออแน่นอนแน่นอนครับผม ครับผม
จะนี่มูบานหมดนี่โอ้มันแล้ว
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ